สวัสดีครับ พบกับช่อง Master Tha Namphu Channel ครับผม กระผม Master Namphu ครับ ซึ่งวันนี้ครับก็ขึ้นคอนเทนต์ใหม่ที่ชื่อว่า Child Gardener ครับผมวันนี้แหละครับ ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนั้นไปเลยรับชมกันก่อน ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับ ในวันนี้แหละครับก็จะมาปลูก อะไรดีหนานี่คือผักกาดครับผมมันคือเมล็ดเจไต่ที่มาสเตอร์น้ำพุไปซื้อมาแล้วก็ เอามาหว่านตามที่บ้าน ของน้ำพุเองนะครับ ครับก็เตรียมแปลงผักในสวนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ผมจะต้องเตรียมเมล็ดเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรไปสับดินไปอะไรเนี่ยแหละครับ
Okay.
โอเค let's go นะครับก็ จะเดินไปหยิบอุปกรณ์เพื่อจะมาปลูกผักกันนะครับ ได้แก่ เสียมครับผมเอา เสียมอยู่ไหน นี่ไงเสียม เจอแล้วครับทุกคน เมล็ดผมแอบไปเก็บมาครับ อันนี้ครับคือน้ำพุซื้อมาเพื่อนำมาหว่าน ช่วงเวลาเนี้ยครับเป็นช่วงที่มาสเตอร์น้ำพุเนี่ยครับจะทำคลิปที่มันมีประโยชน์ นะครับ พร้อมแล้วก็ มาเริ่มทำแปลงกันก่อนนะครับ ก็วันนี้ครับก็จะมาขึ้นแปลงนะครับ ขออนุญาตถอดรองเท้านะ เมื่อมาสเตอร์น้ำพุเนี่ยครับได้ทำการสับดินขึ้นแปลงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ครับจะมาใส่หญ้าครับ โอ้ขอไทยคนกับคนดูนะครับผม คือวันนี้ ต่อไปนะครับจะมาถอนหญ้าครับผมหญ้าเขียวๆเนี่ยแหละครับ เฮ้ย เสร็จสักทีครับ กับการถอนหญ้า นี่ครับ พอดีว่าช่วงนี้ค่ำแล้วนะครับก็ต้องขอ อนุญาต ปิดคลิปก่อนนะเดี๋ยว วันรุ่งขึ้นก็จะมาถ่ายใหม่นะถ่ายอีกนะครับ เฮ้ย วันนี้วันอาทิตย์นั่นเลยครับ รู้สึกว่ามาสเตอร์น้ำพุจะตื่นสายไปแล้วนะครับ เวลานี้เวลา8 นาฬิกาแล้วโอ้ ดีนะครับที่วันนี้ไม่ใช่วันจันทร์เพราะว่าวันจันทร์ต้องไปโรงเรียน โอเค ตื่นเช้า อิ่มใจเต็มที่ป่ะลุยกัน ดีในวันอาทิตย์ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับ ก็ ถึงเวลาหว่านเวลาปลูกด้วย ถึงเวลาหว่านเมล็ดแล้วนะครับนี่ครับ จะต้องหว่านผักกาดตรงนี้ให้เสร็จนะครับซึ่งผมยังหลกหญ้าถอนหญ้าตั้งแต่วันเสาร์แล้ววันนี้นะครับ ก็จะมา จัดขอบแปลงให้สมดุลนะครับผม โอ้โหดินก้อนใหญ่จังผมก็น้ำพุก็จะทำดินก้อนให้มันเล็กลงนะ ทำการจัดสมดุลของแปลงแล้วนะครับ ก็ จะมาทำการหว่านเมล็ดด้วยการปลูกเป็นหลุมเป็นแถวนะครับ
A few moments later.
การหว่านก็คือไม้ครับผมไว้เจาะหลุม ถ้าไม่ใช้มือถ้าไม่ใช้ไม้ก็สามารถใช้มือแทนได้นะครับผมแต่ว่าถ้าใช้ไม้น่าจะสะดวกกว่านะครับ และคือมือครับผม มือเนี่ยจะวัดเป็นคืบนะครับ มือสามารถทำแปลงได้ครับผมนอกจากจับเครื่องมือจับอุปกรณ์จับถุงเมล็ดอะไร ไงเนี่ยครับ มา ดูกัน โดยเริ่มจากหลุมตรงนี้นะ แป๊บนึงนะครับ โดยเริ่มจากหลุมตรงนี้นะครับ ก็หมุน มารีวิวนะเนี่ยไม่ได้มาสอน วัดไปอีกครับ เมื่อได้แถว3คอลัมน์แรกแล้วนะครับผมก็ นี่ครับ คุณสามารถสังเกตหลุมได้ไหมครับ ถ้าไม่เห็นหลุมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่ากล้องอาจจะไม่ชัดก็ได้นะครับ ต่อมาครับเป็นแถวที่2 3หลุมเหมือนกันครับ ก็วันนี้ไปทำหลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้น ก็จะทำการหว่านเมล็ดครับผมไม่รู้กี่เม็ดน่าจะ หลุมละ10เม็ดหรือ3เม็ดก็จะมาทดลองดูนะครับผมเขาบอกว่า ควรเก็บรักษาที่อุณหภูมิ 18 องศาและความชื้น 50% โอ เมื่อมาสเตอร์น้ำพุแกะซองแล้วก็ต้องใช้งานทันทีนะครับผม ซึ่งฉลากบอกไว้อยู่นะครับ อาจจะไม่เห็นฉลากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9ก็เนื่องจากว่าหว่านเมล็ดเรียบร้อยแล้วโอเค ขั้นตอนสุดท้ายมาสเตอร์นพุเนี่ยครับจะ ทำการรดน้ำส่วนของแปลงที่ปลูกนะครับโอเค let's go ซึ่งวันนี้ เป็นวันที่มีโอกาสดีมากครับผม น้ำก็เติมในถังครับก็ ตัวรดน้ำก็อยู่นี่นะครับ ก็ ครับ มาสเตอร์นพุเนี่ยครับจะรดอย่างน้อย3บัวนะครับโอเคไป โอ้ ซึ่งวันนี้แหละครับมาสเตอร์นพุก็จะทำ นะ ก็ หวังว่าคงจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์และก็ อย่าลืมกดติดตามฝากกดติดตามฝากแชร์ช่องนี้ไปให้กับคนอื่นที่ยังไม่รู้จักนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกัน EP ต่อไปครับ บ๊ายบาย